เอาดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้อยู่ในเกมของไม่ได้อยู่ในเกมอยู่ในหน้าแฟนเพจผมนะครับผมวันนี้ผมได้จัดกิจกรรมนะกิจกรรม สามหมื่น Subscriber นะครับซึ่งตอนนี้ผมมี sub อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก sub นะครับผมอ่าซึ่งแม้ว่ามันจะ สามหมื่น แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ากิจกรรมนี้นะครับก็คือว่าให้แบบกิจกรรมสำหรับแบบนักวาดรูปเนาะนะครับผมให้วาดรูป profile ใหม่ใน YouTube ของผมนะครับนะซึ่งรางวัลนะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี แท้หนึ่งอันนะครับหรือถ้าเกิดไม่เอา ไอ ดี แท้ก็แลกเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทได้นะครับไม่ว่าก็เงิน หนึ่งพัน บาทจะก็จะได้ทาง มีการได้ทาง True Money อ่า True Wallet หรือว่าจะเอาไปทางโอนธนาคารก็ได้นะครับผมส่วนรางวัลที่สองนะครับก็จะเป็นเกมที่ชื่อ Dead by Daylight นะครับก็คือเกมที่ผมติดพอสมควรอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่อยากได้เกม Dead by Daylight ก็แลกเป็นเงินได้นะครับเป็นเงินจำนวนสามร้อยบาทนะครับผมก็ได้ทางเส้นทางเหมือนเดิมนะครับก็คือ True Money True Wallet แล้วก็โอนธนาคารนะครับโอนธนาคารนี่ผมใช้ True Wallet ในการโอนนะครับเพราะฉะนั้นจะขอหักค่าโอนไปสิบห้าบาทนะครับก็อย่างเช่น หนึ่งพัน ก็จะเหลือเก้าร้อยแปดสิบห้า สามร้อย ก็เหลือสองร้อยแปดสิบห้านะครับผมซึ่งวิธีการเล่นนะครับก็คือให้ แบบว่าสามารถแบบว่ามาโพสต์รูปใต้นี้เลยก็ได้นะครับแบบว่าอะไรเงี้ยแบบแล้วก็โพสต์รูปอย่างเงี้ยว่า profile ใหม่ของผมโพสต์ใต้นี้เลยหรือว่า แฮชแท็กนะครับ สิบสอง time event สามสิบ เค นะครับผม นี่ก็จะ มีคนแชร์อยู่เนาะ นะครับโอเคฮะซึ่งอ่าต้องเป็นรูปที่วาดเองนะครับห้ามจ้างวาดนะครับผมเพราะว่าจ้างผมก็พอรู้ว่าอะไรคือจ้างวาดเพราะว่ามันจะมีลายเส้นอยู่ใช่ไหมล่ะ นะครับ สองก็คือ สาม พอถ้าเกิด สามหมื่น จะให้เวลาอีกห้าวันนะครับคือสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะดองไว้รอแบบใกล้ๆแล้วค่อยวาดนะครับผมคือบางทีมัน sub มันอาจจะขึ้นลงไม่เท่ากันนะครับแต่แต่ปกติผมจะขึ้นเวลาประมาณสักหกสิบ เจ็ดสิบถึงร้อยนะครับผมก็จะอยู่ในช่วงสองอาทิตย์นะ นะครับถึงถึง สามหมื่น นะครับผมถ้าเกิดถึง สามหมื่น จะเปิดให้อีกห้าวันนะครับจะปิดกิจกรรมแล้วก็จะประกาศในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ผมปิดนะครับผมสามคนตรวจไม่ได้มีแค่ผมนะครับมีเพื่อนในการตรวจอีกเพื่อนก็อย่างเช่นวันจะไปเอาไอ้ปาร์คไอ้นุ้ยอะไรอย่างงี้มานะครับผมอ่าหลักการให้คะแนนนะครับมันผมให้เต็มร้อยนะจะมีตรงกับมาสคอตก็คือไอ้เจ้าตัว skin Minecraft หรือตัวมาสคอตเนี่ยนะครับยี่สิบคะแนนความสวยงามให้สี่สิบคะแนนสร้างสรรค์ให้สามสิบคะแนนแล้วก็ background background ก็คือภาพไอ้ฉากหลังนะครับผมผมให้สิบคะแนน นะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดใครเป็นนักวาดก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะผมก็และก็ขอร้องครับว่าถ้าเกิดแบบอ่าอะไรเนี่ยแชร์คลิปฝากฝากแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับผมแบบว่ากระจายคลิปนี้หน่อยครับขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องจบตรงนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรม สามสิบ เค นะครับผมโอเคครับเจอกันใน part หน้าครับ bye